ครับ
มีน้ำไหมครับพี่
คนรถ2 คันแต่เอามาคันเดียว ครับ
ขอบคุณครับ ที่เป็นค่าบริการครับ
เหมือนกันครับ
เป็นทางเข้านะครับน้ำตกคลองน้ำไหล
มีน้ำอยู่นะเขาบอก
อีก 300 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
เมื่อวาน ไม่เป็น น้อง เป็น น้อง แต่เป็นอย่างเงี้ย อันนี้มันกลับมาหนังมันเปิดนั่งเงียบ
คุณมาถึงแล้ว
ขึ้นมาถึงแล้ว เนี่ยถึงสะพานเนี่ยถึงแล้วเหรอ
ใน
<laughs> เนี่ยน้ำตกคลองน้ำไหล ส่องดูบนสะพาน
มีอยู่ครับแสดงว่ามีน้อยแน่นะคนเนี้ย
เมื่อวานเข้ามาไกลมากเลยนะจากน้ำตกคลองลาน
ประมาณ 20 โล นี่นะครับข้างหน้านะครับจะเป็นที่จอดรถน้ำตกนะครับ
โอ้ คนเยอะอยู่นะครับเนี่ย
คลองน้ำไหลนะครับ เราก็จะเข้าเดินไปดูนิดนึง จอดในร่มหน่อยนะ ในร่มฝั่งโน้นก็ได้ โอเคนะครับ นี่คนกางเต็นท์ตรงนี้เห็นไหม เขาบอกเขามากางเต็นท์ที่กางเต็นท์สวย ทุกคนเรามาถึงแล้วนะครับ น้ำตกน้ำตก โอ้ลานกางเต็นท์อยู่ตรงนี้ ต้องลงทะเบียนนะ ต้องลงชื่อไหมครับ ครับ นี่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว นี่นะครับมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ มีลานกางเต็นท์ นี่ครับทุกคนลานกางเต็นท์ของน้ำไหลนะครับ แต่สัญญาณอ่อนนะครับทุกคน ห้องน้ำก็ดี จะพาไปดูน้ำตก ลานกางเต็นท์ก็ดีอยู่ นี่โซนกลางเป็นโซน A นะครับ กลางวันน่าจะร้อนนะครับทุกคน บรรยากาศดี ดูสัญญาณกันครับทุกคนสัญญาณมีขีดเดียวเองนะครับทุกคน สวยทุกคน สวยงามมากๆทุกคน นี่เป็นน้ำตกนะครับ กำลังก่อสร้างเยอะเลยนะครับทุกคน น้ำตกคลองน้ำไหล นะครับทุกคน สวยงามไหมครับ สวยนะครับทุกคนเห็นไหม มีเดินขึ้นไปด้วยนะครับเนี่ย น้ำไหลลงมาจากคลองข้างบน เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้โห สวยอยู่นะครับทุกคน ดูก่อนว่าน้ำเย็นหรือเปล่า นี่บรรยากาศ ดูสิทุกคน พาเดินขึ้นไปดู ตรงนู้นนะครับ สวยมากๆเลย มันไหลมันสายเป็นสายลงมาเลยนะครับเนี่ยทุกคน ดูสิทุกคน ถ้าหน้าฝนน่าจะน้ำเยอะกว่านี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม ไหลลงมาเป็นสายเป็นสายนะครับ ไม่รู้ว่าลื่นหรือเปล่านะครับเนี่ย มันจะลื่นอยู่นะครับเนี่ย น้ำไหลเป็นสายเป็นสายเลยทุกคน เห็นไหมครับ โอ้นะครับทุกคน คลองน้ำไหล ก็เป็นแอ่งนะครับทุกคน ไหลส่งไหลส่งนะครับ สวยงามนะครับเนี่ย นี่ทุกคน เป็นสายน้ำนะครับไหลลงมา นี่ครับ สวยครับทุกคน สวยทุกคน เห็นไหมครับทุกคน ก็เป็นแหล่งนะครับ ข้างบนนะครับเนี่ย สวยงามมากๆเลย โอ้ สุดยอด สวยมาก สวยมากเลยครับทุกคน ดูดิ เฮ้ สวยงามมากๆเลยทุกคน สวยมากเลย เฮ้ สวยจังเลย คนดูดิ สวยไหมครับ เฮ้ยไปข้างล่างนะครับทุกคน สวยงามมากๆเลย สวยสวยสวย น้ำใสมากๆเลย น้ำใสมาก สวยไหม เนี่ยครับทุกคน คลองน้ำไหล เรากระโดดข้ามมาจากตรงนู้นนะครับทุกคน คนดูดิ สวยสวย ดีเลย สุดยอดเลยทุกคน ลานกางเต็นท์จะอยู่ข้างล่างนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ของน้ำตกของน้ำไหลนะครับ ทุกคน มีหลายที่เลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติของน้ำไหลนะครับ ทุกคนสามารถมาเที่ยวชมได้เลยนะครับ ดูต้นตะแบกต้นยางใหญ่นะครับ ทุกคน สูงตะการตา เรามาดูบรรยากาศลานกางเต็นท์ แต่อย่างเดียวคือ สัญญาณเน็ตมันอ่อนนะครับ ทุกคน นี่คือบรรยากาศข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับทุกคน ระวังกิ่งไม้ด้วยนะครับ ถ้ามากางเต็นท์ตรงนี้ สวยงามนะครับ ลานกางเต็นท์มีน้ำให้เล่นด้วย ตรงนี้จะเป็นเต็นท์อุทยานกันนะครับ ทุกคน สวยๆเลยทุกคน พื้นที่กางเต็นท์ยังเยอะนะครับ เราจะเดินไปฝั่งรถเรานะครับ นะครับลานกางเต็นท์ ก็ ร่มรื่นนะครับตอนเย็น มาดูคร่าวๆกัน กว้างอยู่นะครับลานกางเต็นท์ มีน้ำให้เล่นด้วย ดูนะครับทุกคน นี่เป็นบรรยากาศลานนะครับคร่าวๆ เห็นไหมครับ มีต้นพวงคามนะครับทุกคน ดอกสวยงามมากๆเลยเห็นไหม ทุกคน นี่ดอกพวงคามนะครับเป็นซุ้ม อยู่ตรงลานกลางเต็นท์ นี่นะครับลานกลางเต็นท์ใครมากางเต็นท์นะครับก็สามารถเอารถเข้าไปจอดนะครับลงของได้นะครับแล้วก็รถมาจอดที่ลานจอดรถนะครับ ฝั่งนี้นะครับลานจอดรถตรงนี้จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ นี่เป็นลานจอดรถนะครับกว้างขวางมากเลยนะครับทุกคน เนี่ยครับทุกคน
เรารู้
นี่จะเป็นบรรยากาศห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสะอาดอยู่นะครับทุกคน รีวิวห้องน้ำชายนะครับ มีหลายห้องเลยนะครับทุกคน ห้องอาบน้ำนะครับ มีหลายห้องนะครับก็มีห้อง ส้วมนะครับ มีชักโครกนะครับ